แนะนำ Pokemon ชาโดว์น่าใช้สำหรับนำมาลุยในโหมด Great League จะมีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตรีโนต้ากันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ Pokemon ชาโดว์น่าใช้สำหรับนำมาลุยในโหมด Great League เนื่องจากตอนนี้เรากำลังอยู่ในอีเวนต์แก๊งร็อกเก็ตบุก ซึ่งจะทำให้สามารถใช้ไอเทม ที เอ็ม ท่าชาร์จ เพื่อใช้เปลี่ยนท่าระเบิดอารมณ์ได้ โดยจะสามารถเปลี่ยนได้ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สองทุ่มนะครับ ส่วนถ้าหากเพื่อนๆยังไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนกับโปเกมอนตัวไหนดี เดี๋ยวค่อยมาฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมโปเกมอนที่ผมจะมาแนะนำ ขอพูดถึงที่มาที่ไปของโปเกมอนชาโดว์กันก่อนนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆมือใหม่จะได้เข้าใจตรงกัน ซึ่งถ้าพูดถึงโปเกมอนชาโดว์คือโปเกมอนที่เราจับได้หลังจากการเอาชนะแก๊งล็อกเก็ตและไม่ทำการชำระล้าง และลักษณะของโปเกมอนชาโดว์คือมีดวงตาสีแดง และมีออร่าสีดำวนอยู่รอบๆร่างกายครับ ซึ่งคุณสมบัติของโปเกมอนชาโดว์นั้นจะทำให้มีค่า status ด้านพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พลังป้องกันก็จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน ทำให้โปเกมอนชาโดว์ที่เลือกนำมาใช้กันส่วนมาก จะเป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตีรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นท่าเร็ว ท่าชาร์จ หรือโปเกมอนที่ทำ damage ได้ต่อเนื่อง สามารถสแปมท่าได้บ่อยครั้งครับ เอาละครับเพื่อนๆ ทีนี้มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อน คือชาโดว์อูซึบ็อก โปเกมอนประเภทหญ้าและพิษ โปเกมอนตัวนี้ถือว่าเป็นฝันร้ายของคนที่ชอบใช้โปเกมอนประเภทน้ำเลยครับ damage จากท่าคัตเตอร์ใบไม้แรงมาก ถ้าไม่ใช่เจอกับโปเกมอนประเภทบินหรือโลหะ ตีใส่ตัวไหนก็เจ็บครับ เป็นโปเกมอนที่เน้นท่าโจมตีเร็วเป็นหลัก โดยท่า moveset จะใช้ท่าเร็วเป็นท่าคัตเตอร์ใบไม้ ส่วนท่าชาร์จใช้ท่า Leaf Blade กับระเบิดกดครับ หรือจะใช้ท่า Gusmic Surge กับ Sludge Bomb ก็โหดเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับทีมและกลยุทธ์ของแต่ละคนด้วยครับ ตัวที่สองที่จะมาแนะนำก็คือ Shadow ฟูชิกิบานะ โปเกมอนประเภทหญ้าและพิษ เดิมทีแล้วฟูชิกิบานะเป็นโปเกมอนที่มีท่าชาร์จที่รุนแรงอยู่แล้ว พอเป็นตัวที่ติดสถานะชาโดว์ทำให้ความรุนแรงนั้นเพิ่มขึ้นไปอีกครับ ท่า Hard Punch นี่ใช้ใส่โปเกมอนโลหะหน้าสั่นเลยทีเดียว แถมท่า Sludge Bomb ก็ทำ damage ใส่โปเกมอนบินอย่างทิวทาริสหรือโยรุโนสุกุได้ด้วยครับโดยท่า moveset จะใช้ท่าเร็วเป็นท่าแส้เถาวัลย์ ส่วนท่าชาร์จใช้ท่า Hard Punch กับ Sludge Bomb ครับ โปเกมอนตัวที่สาม คือ Shadow โทโดเซรุกา โปเกมอนประเภทน้ำแข็งและน้ำ แม้ว่าในฤดูกาลแห่งแสงนี้จะถูก nerf ทำให้เก็บ Energy ได้ช้าลง และไม่สามารถสแปมท่าได้เร็วเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็เป็นโปเกมอนที่ใช้แก้ทางโปเกมอนมังกรได้ดีครับ หรือแม้แต่โปเกมอนต่อสู้ ถ้าหากเป็นตัวที่พลังป้องกันไม่สูงพอ เจอสแปมด้วยท่าหอกน้ำแข็งก็เจ็บเหมือนกันครับ โดยท่า moveset จะใช้ท่าเร็วเป็นท่าผงหิมะ ส่วนท่าชาร์จใช้ท่าหอกน้ำแข็งกับแผ่นดินไหวครับ โปเกมอนตัวที่สี่ คือ Shadow ไคริกี้ โปเกมอนประเภทต่อสู้ ไคริกี้นั้นมี damage ที่แรงมาก และใช้เคาน์เตอร์ใส่โปเกมอนหินกับโลหะได้ดี มีท่าสแปมใช้หลอกโล่ฝั่งตรงข้าม หรือท่าสำหรับปิดเกมก็มีให้เลือกใช้มากมายครับ โดยท่า moveset จะใช้ท่าเร็วเป็นท่าตอบโต้ ส่วนท่าชาร์จใช้ท่า Cross Chop กับผ่าทลายครับ หรือสามารถเปลี่ยนท่าผ่าทลายเป็นท่าเอาคืนหรือ Infight ก็ได้เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับทีมและกลยุทธ์ของแต่ละคนนะครับ โปเกมอนตัวที่ห้า คือ Shadow นิโดควีน โปเกมอนประเภทพิษและดิน เนื่องจากพอเป็นโปเกมอนชาโดว์ทำให้ประสิทธิภาพการใช้ท่าเคี่ยวพิษเพื่อลดพลังป้องกัน แล้วต่อด้วยการทำ damage ด้วยท่าเร็วอย่างท่าโจมตีด้วยพิษนั้นน่ากลัวกว่าเดิมครับ เรียกได้ว่าถ้าเปิดโล่ยืนสู้ก็มีโปเกมอนไม่กี่ตัวที่จะสามารถชนะมันได้ โดยท่า moveset จะใช้ท่าเร็วเป็นท่าโจมตีด้วยพิษ ส่วนท่าช้าใช้ท่าเคี่ยวพิษกับพลังปฐพีครับ และโปเกมอนตัวสุดท้ายที่จะมาแนะนำก็คือ Shadow ลากลาจ โปเกมอนประเภทน้ำและดิน ข้อเสียหลักๆ คือแพ้ประเภทหญ้าคูณสี่ แต่ก็มีข้อดีคือสามารถเก็บ Energy แล้วสแปมท่าชาร์จได้รวดเร็ว แถมยังรุนแรงอีกด้วยครับ ซึ่งปกติท่าสำหรับใช้สแปมจะไม่ค่อยมี damage ครับ แต่สำหรับลากูลาสนั้นถือว่าเป็นข้อยกเว้นก็ว่าได้ เพราะว่ามันรุนแรงทุกท่าเลยครับ แล้วยิ่งถ้าหากเป็นโปเกมอนชาโดว์แล้ว มันจะทวีความรุนแรงขึ้นไปอีก โดยท่า Move Set จะใช้ท่าเร็วเป็นท่า Mud Shot ส่วนท่าชาร์จเป็นท่าปืนใหญ่พลังน้ำกับแผ่นดินไหวครับ โดยสามารถเปลี่ยนท่าแผ่นดินไหวเป็นท่า Sludge Wave เพื่อใช้แก้ทางโปเกมอนประเภทหญ้าได้เหมือนกันครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำโปเกมอนชาโดว์น่าใช้สำหรับนำมาลุยใน Great League แม้ว่าจะมีข้อดีอยู่เยอะ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ดีกับทีมหลาย ๆ รูปแบบ แต่ข้อเสียของมันก็คือจะมีค่า status ด้านพลังป้องกันที่บอบบางมาก ๆ ซึ่งจุดนี้ทำให้เทรนเนอร์หลาย ๆ คนไม่ชอบที่จะเลือกใช้มันเหมือนกันครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อน ๆ ต้องลองไปทดลองและปรับแต่งกันดูครับสำหรับเนื้อหาในวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ และขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ไลค์ คอมเมนต์ หรือถ้าจะสนับสนุนทาง Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยครับ สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้โชคดี เจอโปเกมอน shiny นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ